วันนี้จะมาแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ในการเอาเพลงที่อยู่ในคอมหรือโน้ตบุ๊กเข้า flash Drive เพื่อไปเปิดเล่นปีใหม่กันนะครับ หรือเปิดเล่นในเครื่องเสียงต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นในรถยนต์หรือเครื่องเล่นทุกอย่าง ก่อนอื่นเราต้องมี flash Drive นะครับ flash Drive หาซื้อมาแนะนำว่าเวลาซื้อเนี่ยซื้อผ่านพวก Advice หรือพวก เจ ไอ บี พวกเนี้ยนะครับ หรือพวกอะไรอะที่เป็นศูนย์ที่โอเคหน่อยนะครับ ถ้าเราสั่งตามแอปพวกเนี้ยมันจะเป็นของปลอมเยอะนะตอนนี้ระวัง อ่าพอเสียบ flash Drive เข้าไปให้คลิกขวานะครับ แล้วเลือกล่างสุดเลยมันจะมี property นะครับ กดเข้าไป ให้เราดูคำว่า file system ตัวนี้จะต้องเป็น แฟต สามสิบสอง นะ เครื่องเล่นถึงจะเล่นได้นะครับ ถ้าเป็นอ่า เอ็น ที เอฟ เอส เราจะต้องทำการ format หนึ่งรอบเพื่อแลกอ่า format เป็น แฟต สามสิบสอง ก่อน ไม่งั้นเอาเพลงไปแล้วมันจะเปิดเล่นไม่ได้นะครับ พอดูว่าเป็น แฟต สามสิบสอง เรียบร้อยทีนี้เราไปดูที่แหล่งของเพลงนะครับ ที่เราได้มานะครับ เพลงเนี่ยเราจะได้มายังไง อันนี้ขึ้นอยู่กับเราละ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแผ่นมาหรือซื้อเป็น flash Drive ที่เขาขายหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ไม่ได้สอนโหลดนะนะครับ เราต้องมีเพลงก่อน ทีนี้วิธีการเอาเข้าทำยังไง คลิกขวาที่ไฟล์เพลงเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเลือก send to แบบนี้ จากนั้นเลือก flash Drive อ่า การทำแบบนี้นะครับ ถ้าเลือกทีละไฟล์ ไฟล์ก็จะไปตามที่เราต้องการ อยากได้เพลงไหนก็คลิกใส่แล้วคลิกขวา send to เลยนะครับ เป็นวิธีการที่ส่งคัดลอกได้ง่ายที่สุดละนะครับ คลิกขวาที่ตัว flash Drive ไอตัวตัวที่เพลงเรานะนะครับ แล้วเลือก send to ทีนี้ถ้าเราจะเอาทั้งหมดล่ะ เราก็ลากเลือกทั้งหมดเลยก็ได้แบบนี้นะครับ อ่า เลือกเอาทั้งหมดเลย จากนั้นนะครับ ก็คลิกขวานะครับ ใส่ตัวที่เราเลือกอยู่ จากนั้นก็เลือก send to เหมือนกัน มันก็จะไปทั้งหมดที่เราเลือกไว้นะครับ แบบเนี้ย อ่า โอเค ตัวนี้ในนี้ร้อยกว่าเพลงนะครับ ที่ผมจะเอาใส่ flash Drive นะครับ เดี๋ยวจะไปเปิดเล่นปีใหม่ทีนี้ อ่า ทีนี้เราไปดูที่ flash Drive เราเห็นไหมตัวเพลงก็จะเริ่มเข้ามาละ อ่า ก็จะถูกคัดลอกมาเรื่อยๆนะครับ เป็นการคัดลอกแบบง่ายนะ หรือเราจะลากมาวางก็ได้นะครับ หรือจะคลิกขวาเลือก Copy แล้วมาที่ flash Drive แล้วเลือกวางก็ได้ แต่การเลือก Send to เนี่ยจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ถ้าเราส่งเข้า flash Drive นะ อ่ะโอเค ตอนนี้ก็รอให้เพลงมันก๊อปจนเสร็จ เดี๋ยวเราจะทดสอบเปิดหลังจากที่เราคัดลอกเสร็จนะครับ ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆ ขั้นตอนนี้หลายท่านอาจจะทำเป็นอยู่แล้วนะ มันเป็นขั้นตอนที่ง่ายนะครับ แต่ก็มีบางท่านที่ไม่ยังไม่รู้ว่ามันทำยังไงเนาะนะครับ ก็ดูเป็นแนวทาง มีคอมมีเพลงอยู่ในคอมอยู่แล้ว อยากเอาใส่ flash Drive ไปเปิดก็ดูวิธีนี้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่มัน Copy เสร็จนะครับ อ่ะโอเค ตัดมานะครับ ตอนนี้ก็คัดลอกให้เสร็จเรียบร้อยนะ ใน flash Drive เราก็ตอนนี้มีร้อยกว่าเพลงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา flash Drive ที่เราเอาเพลงใส่เข้าไปเนี่ย เดี๋ยวลองไปเปิดในเครื่องเล่นลองดูนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ถอดออกจากไอตัวคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดในตัวเล่นเครื่องเสียงตัวนี้นะครับ ปกติเครื่องเสียงเนี่ยมันจะ ตรวจเช็คอุปกรณ์ที่เสียบภายนอกตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ เราเสียบ flash Drive เข้าไปปุ๊บมันจะเข้าโหมดของ ยู เอส บี เองอัตโนมัติอยู่แล้วนะเราไม่ต้องไปปรับอะไรเลย นะครับทุกแหล่งนะไม่ว่าจะเป็นในรถยนต์หรือในอุปกรณ์เล่นเครื่องเสียงอะนะ อ่าทีนี้เราก็ปรับเสียงลองดูครับ อ่ะโอเคสักครู่นะครับ เนื่องจากเพลงมีลิขสิทธิ์นะครับผมจะไม่ได้เปิดนานนะผมจะเปิดแค่รันให้ได้เห็นว่ามันมีแต่ละเพลงแต่ละเพลงนะ พอขึ้นมาแล้วก็ทำการกดถัดไปเช็คเพลงได้นะครับ อ่า ถ้าเพลงไหนเราเล่นแล้วมันมันไม่เล่นให้แสดงว่าไฟล์นั้นมีปัญหานะ นะครับอ่าเพราะว่าบางท่านเนี่ยอ่าทักมาถามว่าเวลาเอาเพลงเข้าแล้วทำไมมัน เล่นแล้วมันมันข้ามไปเลยหรือบางทีเล่นไปแล้วโดดไปเลยแสดงว่าตัวไฟล์ที่เราก๊อปมามันมีปัญหานะครับหรือ flash Drive เราอาจจะ มีปัญหานะมันก็มีสองอย่างอะแค่นี้นะครับถ้าเครื่องเล่นเราโอเคอยู่แล้ว อ่าบางท่านอาจจะซื้อ flash Drive ที่เป็นของปลอมมานะครับการคุณภาพในการส่งข้อมูล นะครับหรือคัดลอกข้อมูลอาจจะมีปัญหาเยอะนะ อ่ะโอเคครับก็มาฝากกันเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ